สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ละกันว่าอัปเดตนี้ไม่ใช่อัปเดตใหญ่อะไรมากมายนะ ซึ่งตามหลักแล้วมันก็ควรจะเป็นอัปเดตใหญ่นั่นแหละ แต่เนื่องจากผู้สร้างนะครับ พร้อมกับทีมงานเนี่ยป่วย <laughs> ป่วยอยู่จึงทำให้การอัปเดตในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอัปเดตที่ปรับสมดุลซะมากกว่านะ แต่ก็มีของใหม่มาเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูที่คอนเทนต์ใหม่กันดีกว่านะครับ โดยภายในโน้ตตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการ ทำระบบร้านค้าใหม่ ซึ่งเดี๋ยวตรงจุดนี้เดี๋ยวผมค่อยไปเช็คอีกทีนะครับ ว่าระบบที่เขาทำการปรับเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เกี่ยวกับแผ่นโลหะ ที่เขาบอกว่าตอนนี้สามารถซื้อเป็นลังครับเป็นลังหรือเป็นกล่องอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน ก็คือหากซื้อเป็นลังแบบนี้เนี่ยจะได้แผ่นโลหะถึงสี่แผ่นด้วยกันอ่าเดี๋ยวต้องไปดูเนาะว่าที่เขาหมายถึงเนี่ยคือตรงไหน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ว่าจะไปลองดูด้วย นั่นก็คือระบบ เอ ไอ ของพวกศัตรูครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมันจะมองเห็นเราได้ก็ต่อเมื่อมันเห็นจากเส้นสายตาครับ เอาง่ายๆก็เหมือนคนเรานั่นแหละ ที่เราจะเห็นได้ก็ต้องมองเห็นใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็นด้านหลัง อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปลองเนาะ ถ้าหากเราทำการเดินไปด้านหลังเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเห็นนะ นอกจากว่าต้องเดินไปใกล้ๆเนาะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีอัปเดตในส่วนนี้เข้ามา เราแค่เดินไปใกล้ๆมันครับ จริงๆไม่ต้องใกล้หรอก มันก็ไกลระดับหนึ่งอะ มัน มันก็วิ่งกรูกันเข้ามาแล้วใช่ไหม ในส่วนต่อไปก็คือคลาสใหม่ที่มีถึงสี่คลาสด้วยกัน อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า มาที่คลาสแรกกันดีกว่า ก็คือนักดนตรีโดยความสามารถของนักดนตรีนี้นะครับ ก็คือเราจะได้เครื่องเล่นดนตรีมาอันหนึงก็คือแบนโจ ผมว่าแล้ว แต่ผมไม่ได้พูดถึงอะไรนะครับ ผมแค่คิดกับตัวเองว่า เอ๊ะทำไมถึงเพิ่มอันนี้เข้ามานะ มันต้องมีความสำคัญอะไรหรือเปล่า สรุปก็มีนะครับ ในตอนนี้เลย ก็คือหากเราเล่นคลาสนี้ เราก็จะได้แบนโจมาใช่ไหมครับ ที่เป็นอ่าเครื่องดนตรีสายดีดอะประมาณนั้น หากเราทำการเล่นเครื่องดนตรีนี้ ก็จะเป็นการฮิลให้กับเพื่อนร่วมทีมครับโดยการฮิลนี้ก็จะเป็นการค่อยๆฮิลเลือดไปเรื่อยๆฮะ น่าจะเร็วกว่าการฮิลแบบปกตินะครับ ที่อยู่นิ่งๆ หรือไม่ได้รับ damage อะไรพวกนี้ มันน่าจะเร็วกว่าการฮิลแบบนั้น เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปลองเนาะ แต่อาจจะไม่ใช่คลิปนี้นะครับ โดยการฮิลที่ว่าเนี่ยก็คือการฮิลเพื่อนร่วมทีม แต่ไม่ใช่กับตัวเรานะ ตัวเราอ่ะที่เป็นคลาสนี้จะไม่สามารถฮิลตัวเองได้ เพราะถ้าฮิลได้นี่ผมบอกได้เลยว่าโกงมากๆนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าสายนี้เป็นสาย support แล้วกัน อันต่อมาครับคลาสหมอผี โอ้โห เดี๋ยวมาดูความสามารถกันนะครับว่าความสามารถของคลาสหมอผีนี้คืออะไร ก็คือหากเราทำการกำจัดศัตรูตัวใดตัวหนึ่งไปนะ โดยใช้อาอาวุธระยะประชิดเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูตัวนั้นจะกลับมาเกิดใหม่ โดยถ้าติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยก็คือมันกลับมาเกิดใหม่ใช่ไหมเราก็จะเสียเลือดไป สิบ หน่วย อ่า ก็คือไม่ใช่เกิดมาแบบฟรีๆฮะ มันต้องเล่นของกันหน่อย โดยการเสียเลือดของตัวเองไป สิบ หน่วยด้วยกัน ซึ่งพอศัตรูเกิดมาแล้วเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นพวกเราหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วก็ให้เราทำการกำจัดอีกทีหนึ่ง มันคงไม่ใช่แบบนั้นเนาะ มันก็น่าจะเกิดมาแล้วก็เป็นพวกเรา เดี๋ยวต้องไปลองอันนี้น่าสนใจ โดยคลาสนี้ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับ ให้เล่นแบบโหมดปกติเนาะ อย่าไปเล่นโหมดฝันร้ายนะครับ ไม่คุ้มนะ คลาสต่อมาครับ Pack Master โดยคลาสนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ เนื่องจากความสามารถเนี่ยเราจะเกิดมาพร้อมกับหมาป่าสามตัว ซึ่งเป็นหมาป่าที่เชื่องแล้วนะครับ พร้อมบวก แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่าคลาสนี้เนี่ยหากมีหมาป่ามาโจมตีเราแค่ทีเดียวนะครับ ทีเดียวหรือเปล่า อ่ะช่างมัน ก็คือให้หมาป่าเนี่ยที่ไม่ได้เชื่องมาก่อนมาโจมตีเรา พอโจมตีปุ๊บหมาป่าตัวนั้นก็จะเชื่องทันทีครับ เป็นพวกเราเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเอาซากศพไปให้มันกินเนาะ คลาสนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเอาไปเล่นด้วย แต่ตอนนี้ค่อยว่ากัน คลาสสุดท้ายที่มีการเพิ่มเข้ามาครับ เป็นคลาสที่ผมอ่ามองว่าโหดนะ นั่นก็คือคลาสมนุษย์หมาป่า ซึ่งคลาสนี้นะครับ ถ้าเราอ่านความสามารถเนี่ย เพิ่มไปเลยครับ สอง เท่าให้กับ speed damage แล้วก็เลือดในเวลากลางคืน โอ้โห นึกภาพออกเลยครับว่าช่วงกลางคืนนี้จะทำอะไร ออกสู้แน่นอน ไม่กลัวครับ ไม่กลัวใครหน้าไหนแน่นอน แต่เนื่องจากตอนกลางคืนเราโหดขนาดนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้โหดตลอดไป เพราะว่าพอถึงตอนเช้าเนี่ย ทุกๆอย่างนะครับ speed damage เลือดก็จะลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่าในเวลากลางวัน อ่า ก็คือออกล่าตอนกลางคืน ขับรถไฟตอนกลางวัน อะไรประมาณนั้นเนาะ ค่อนข้างน่าสนใจนะ เดี๋ยวค่อยเล่นค่อยเล่น คือทุกคลาสที่ผมพูดมาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ยังไม่ได้เล่นในคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะไปทำแยกอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็จะมาเล่าอัปเดตนั่นแหละว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ประมาณนั้น เอาละเดี๋ยวไปดูที่อัปเดตต่อไปกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือสาม challenge ใหม่ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าที่เขาพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้าง มาที่อันแรกครับ ที่มีของรางวัลอยู่ที่ สิบห้า ธนบัตร แล้วก็ สาม เหรียญตา นั่นก็คือ Dance with Wolf นั่นเอง ก็ภารกิจนี้ง่ายๆครับทำให้หมาป่าเชื่องภายในเกมเดียวถึง ยี่สิบ ตัวด้วยกัน ไม่ได้ยากฮะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ถ้าเล่นคลาสนั้นก็น่าจะได้นะ น่าจะได้ แล้วก็อีก สอง อันที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของรางวัล สามสิบ ธนบัตร แล้วก็ เก้า เหรียญตา ซึ่งค่อนข้างยากนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย มาที่อันนี้กันก่อน Electric Remains ก็คือความท้าทายนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ ขายบอสเทสลาแค่นั้นเลย <laughs> ขายไงเนี่ยผมนึกไม่ออกแฮะเพราะว่าเมืองสุดท้ายเนี่ยมันมันไม่มีให้ขายนะใช่ถ้าจำไม่ผิดมันไม่มีให้ขายเราต้องกลับไปที่เมืองก่อนหน้านี้แล้วขายไงเนี่ยคือผมเคยเห็นมีคนขายได้อยู่นะครับแต่ว่าก็เป็นจังหวะที่คนเอาไปขายแล้วอ่ะไม่มีบอกนะครับว่าก่อนหน้านั้นหามายังไงเดี๋ยวต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะอันต่อมานะครับ A Fistful of Dollars โดยความท้าทายนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเหมือนกันนะครับก็คือภายในหนึ่งเกมเนี่ยเราต้องเล่นให้จบเกมครับโดยที่ห้ามขายอะไรเลยใช่ครับห้ามขายอะไรแม้แต่อย่างเดียวซึ่งนั่นก็หมายถึงของทุกชนิดเลยครับห้ามขายแล้วก็พวกโจรด้วยมั้งก็ห้ามขายมั้งนะเพื่อความแน่ใจก็ไม่ต้องขายอะไรเลยก็ได้เราต้องจบเกมโดยที่โอ้โห มันเป็นไปได้เหรอซึ่งนั่นก็แสดงว่าปืนก็ซื้อไม่ได้นะครับต้องไปหาตามข้างทางน้ำมันงูอีกโอ้โหแต่ในเมื่อมีความท้าทายนี้มันก็ต้องเล่นกับคลาสที่ถูกต้องใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งพวกนี้ก็คือสาม challenge ใหม่นะที่เขามีการเพิ่มเข้ามาแล้วก็สิ่งที่มีการเพิ่มเข้ามาใหม่อันสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของเพลงที่เพลงในช่วงตอนจบในช่วง แปดหมื่น เมตรนั่นแหละกับห้องทดลองเทสลาก็จะมีการเปลี่ยนไปเป็นเพลงใหม่นั่นเองถ้าใครว่างๆก็ลองเข้าไปดูได้นะครับส่วนหัวข้อต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการปรับ balance อย่างแรกเลยก็คือในตัวเมืองซอมบี้เมืองแรกนะย้ำว่าเมืองแรกนะครับจะเป็นเมืองที่เล็กนะจะไม่มีวันเจอเมืองที่ใหญ่อ่าก็เพื่อให้ช่วงแรกเนี่ยเป็นการฟาร์มที่สะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ยากจนเกินไปแล้วก็คืนแรกของทุกเกมจะไม่มีวันที่หมาป่าจะเกิดแล้วนะครับเพื่อให้เกมเนี่ยมันไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นกระสุนในป้อมปืนครับที่เขาจะมีการปรับเปลี่ยนจากร้อยนัดลงไปที่เจ็ดสิบห้านัดครับในโหมดปกตินะส่วนฝันร้ายก็จะอยู่ที่ห้าสิบนัดด้วยกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในโหมดฝันร้ายที่โอเคเกมมันยากแน่นอนเพราะว่าเขาได้จำกัดกระสุนครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าผมเข้าใจถูกไหมจำกัดในที่นี้น่าจะหมายถึงการซื้อกระสุนปืนนะที่ไม่สามารถซื้อแบบหลักห้าร้อย หกร้อยอะไรพวกนี้ไม่น่าจะได้แล้วอันนี้ผมบอกก่อนนะว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะอ่ะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายอย่างที่บอกก็จะเป็นการปรับสมดุลซะมากกว่าเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปในเกมกันดีกว่านะครับสิ่งที่ผมจะไปเช็คเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของซอมบี้ไม่สิเป็นศัตรูทุกตัวเลยนั่นแหละว่าถ้าผมเดินไปด้านหลังเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่าแล้วก็ระบบร้านค้าใหม่ก็เดี๋ยวไปดูกัน let's go โอเคมาและอ่าเดี๋ยวไปดูระบบร้านค้ากันดีกว่าอ่านี่ครับในโหมดปกติก็จะมีกระสุนอยู่ที่เจ็ดสิบห้านัดนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะลดอีก <laughs> เออเพราะว่าผู้สร้างเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลมาเหมือนกันนะที่ลดที่ค่อยๆลดกระสุนในตัวเมือง safe zone เนี่ยก็คือผมเคยทำวิธีไว้แล้วล่ะวิธีการฟาร์มเงินเนาะก็ไปดูกันได้ก็คือยืนนิ่งๆในเมืองครับแล้วก็ฟาร์มพวกศัตรูเนี่ยในช่วงกลางคืนอ่าประมาณนั้นเลยผมทำวิธีนี้ไว้นานมากๆแล้วลองไปดูกันได้เอาละผมเห็นแล้ว ระบบการซื้อแบบใหม่ปราคือต้องเอาของมาวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็กดซื้อเนาะโอ้เดี๋ยวนะถ้ามันวางไว้สี่อันอย่างนี้ก็แสดงว่าจำกัดแค่สี่เหรอเฮ้ย จริงดิ เดี๋ยวขอไปดูร้านอื่นก่อนในส่วนของร้านนี้โอ้โห เอ้ยดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นอันนี้ผมชอบแต่ว่าน่าจะใช่นะน่าจะเป็นการจำกัดการซื้อไว้ในแต่ละเมืองโอ้เดี๋ยวนะปืนนี้โอ้ซื้อได้แล้วครับก่อนหน้านี้ไม่มีให้ซื้อเนาะส่วนกระสุนก็ซื้อเอาตรงนี้ได้เลยซึ่งจากที่เห็นเนี่ยมันไม่มีราคาขึ้นนะเราต้องถือแบบนี้แล้วก็เอาไปวางจึ๊บอ่ามันก็จะมีราคาขึ้นโอ้สิบห้า สิบห้าเหรอผมจำไม่ได้แฮะลืมลืมอีกแล้วก่อนหน้านี้มันน่าจะยี่สิบนะถ้าจำไม่ผิดก็ถือว่าดีครับราคาตกอ่ะเอาไปวางไว้ที่เดิม คือมันจำกัดจริงๆครับเนี่ยคือซื้อตุนไม่ได้ฮะแต่ตอนแรกที่ผมไปอ่านในโน้ตเนี่ยโอเคครับเขาบอกว่าในช็อปเนี่ยมีการจำกัดการซื้อนะแต่เขาก็มาทิ้งท้ายไว้อีกทีนะครับว่าเขาได้แก้ให้มันไม่จำกัดแต่เท่าที่ผมเห็นตอนนี้มันก็จำกัดนะสรุปมันจำกัดหรือไม่จำกัดเนี่ย <laughs> ผมผมไม่มั่นใจหรือต้องซื้อก่อนเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาใหม่ไหมอ่างั้นผมไปซื้อถ่านดีกว่าโอเคร้านถ่านก็ what what โอ้โหนี่ไงกล่องกล่องครับนี่ไงหากเราซื้อกล่องนี้เราก็จะได้แผ่นโลหะมาถึงสี่แผ่นด้วยกันโอเคเจ๋งเลยนะครับวิธีการซื้อเนี่ยแล้วก็นี่อืมน่าสนใจหาผมลองเอาถ่านมาวางไว้ตรงนี้นะครับถ่านมีราคาเท่าเดิมนะยี่สิบซื้อมาสองเลยโอเคแล้วก็ลองคลิกจ่ายดูจึ๊บ อ๋อ โอเคไม่จำกัดนะไม่จำกัดซื้อได้เรื่อยๆแค่เสียเวลาเพิ่มเติมเท่านั้นเองเพราะว่าเราต้องลากจากอันนี้ไปวางไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ทำการชำระเงินเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มมาใหม่โอเคสรุปไม่มีจำกัดนะแต่ถ้าเราเล่นในโหมดฝันร้ายเนี่ยอันนี้จำกัดนะครับบอกไว้ก่อนอ่าผมขอเช็คราคาปืนไรเฟิลดิเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบห้าเท่าเดิมเนาะโอเคไม่ซื้อครับไปดีกว่าเดี๋ยวไปดูที่ซอมบี้กันฮะ โอเคตอนนี้ถึงตัวเมืองแรกแล้วนะครับจะเป็นตัวเมืองเล็กๆเนาะอย่างที่เขาบอกว่ามันจะไม่ใหญ่แล้วก็คือมันจะไม่มีโอกาสใหญ่นั่นแหละเอาละถ้าผมเข้าด้านหลังมันก็ไม่น่าจะเห็นนะนอกจากว่าต้องเดินไปใกล้ๆถึงใกล้ที่สุดเอาละเอาเฮ้ยเอายังเห็นอยู่ดิ ทำไมอ่ะเอาผมผมเข้าใจผิดเหรอ <laughs> คือผู้สร้างเขาบอกเลยนะครับว่าเป็นการเพิ่มเส้นสายตาเนาะแล้วทำไมยังเห็นอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าแอนิเมชันการเดินของพวกซอมบี้ถือว่าดูดีขึ้นนะครับเนี่ยฮะมันเดินดูดีขึ้นอย่างมากๆเอาละเรียบร้อยแต่ผมสงสัยแค่ทำไมมันเห็นมันเห็นได้ไงเดี๋ยวขออีกทีนะครับอ่ามันหันหน้ามาหมดกันเลยนี่หว่า <laughs> มันหันหน้ามาหมดกันเลยนี่หว่าแต่เอาจริงๆระยะนี้บางตัวก็น่าจะวิ่งมาแล้วนะโดยเฉพาะไอ้ตัววิ่งเร็วอะเอาละเหมือนตัวนี้กำลังเตรียมจะออกมาเลยครับแต่ว่าเหมือนพวกซอมบี้นี่จะหันไปทางไปไปทางรถไฟผมหมดเลยนะงั้นเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปด้านหลังก่อนเออเหมือนเหมือนยืนรอเลยฮะ <laughs> หันไปทิศทางเดียวกันหมดเลยเอาละครับมาฮะเดี๋ยวเราจะเอาเฮ้ยมันยังเห็นอยู่เนี่ย สรุปมันเห็นไม่เห็นเนี่ย อันนี้ครับผมเดินเข้าด้านหลังมันก็เห็นนะ What ได้กลิ่นเหรอ หรือเขาแก้ไปแล้ว <laughs> ผมไม่แน่ใจ หรือผมเข้าใจผิดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นไหมถ้าเขาเพิ่มเส้นสายตาเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องเห็นจากด้านหน้าอย่างเดียวใช่ปะเออ ไม่แน่ใจครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวกลับล็อบบี้กัน โอเค กลับมาเป็นที่เรียบร้อย สรุปการอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้อัปเดตใหญ่อะไรขนาดนั้นเนาะ ส่วนพวกศัตรูก็ต้องมาดูกันนะว่าเขาได้ปรับแก้อะไรไปแล้วหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยแอนิเมชันการเดินของพวกซอมบี้เปลี่ยนแน่นอน อันนี้ดูดีขึ้นมากๆ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม